เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้กับผมนะฮะ กับเกมที่มีชื่อว่า Seven Years for Now นะครับ 7 ปีต่อจากนี้นะฮะ หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือฉันจะรอเธออยู่ที่ 7 ปีข้างหน้านะฮะสำหรับเกมนี้เนี่ย คือก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ หายไปจะ 7 ปีพอดีเลย <laughs> เอาให้สมชื่อกับเกมนะหายไปนานมาก ผมก็ลืมไปแล้วนะเนี่ยว่าผมเคยทำช่อง YouTube ไว้เนี่ยลืมไปแล้วว่าวิธีการคุยกับคนอื่นโดยที่แบบ เราคุยคนเดียวทำยังไงนะฮะ เดี๋ยว ปกติมีคนคุยด้วยนะอ่ะเอาเป็นว่าเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เนื้อหาจะเป็นยังไง มาดูกัน สำหรับหลายๆปีที่ผ่านมานี่ผมก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงในชีวิตเยอะนะฮะ ก็เด็กผู้ชาย งั้นวันที่1 เมษายนนะ อ่ะ อีกคนหนึ่งไม่บอกด้วยว่าเป็นใคร เข้าใจแล้ววันที่1 เมษาอีก7 ปีข้างหน้า ตรงนี้ที่เดิม อย่าลืมนะ ไม่ลืมแน่ๆ สัญญา ฉันจะรอเธออยู่อีก7 ปีข้างหน้า เธอในความหมายนี่คือผู้ชายหรือผู้หญิงอะ เอ้ยแต่หน้าปกก็ไม่ มันไม่บอกชัดเจนนะว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย ไม่บอกชื่อด้วย แคมเปญที่1นะครับ ความฝันนั้นอีกแล้วเหรอ ความฝันนั้นอีกแล้วเหรอ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง นอนเลยได้ไหม คือตื่นมาแล้วนอนเลย <laughs> เอาไม่ได้เหรอ ข้างล่าง อันนี้น่าจะเป็นแม่ อ๋อ อ้าว <coughs> อ้าว <coughs> ทำเสียงแม่ไงนะ อ้าว อ้าว <coughs> งั้นเอาเสียงปกติแล้วกันนะ อ้าว โฮตารุ แม่มาปลุกหรือเปล่า แม่กำลังจะออกไปข้างนอกพอดีแน่ พ่อเป็นไงบ้างเหรอครับ ยังนอนอยู่เลย คือไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นน่ะ ก็ยังดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเหมือนเดิม ก็ยังดูอารมณ์ไม่ดีเหมือนเดิม แต่ไม่เป็นไรหรอกโฮตารุ ไม่ต้องคิดมากนะ ลูกเพิ่งจะเคยขอร้องแม่ครั้งแรกด้วย แม่ดีใจมาก เลยเผลอพูดกับพ่อแบบนั้นไป ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวแม่ก็คงอารมณ์ดีขึ้นเอง เพราะยังไงที่นี่ก็คือบ้านเกิดของพ่ออยู่แล้วอะ แม่ก็คิดถึงเหมือนกันเหรอครับ คิดถึงสิ ไม่ได้มากันตั้งนานแล้ว แต่ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ยังไงงานนี้แม่ก็ต้องไปน่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ไม่ต้องคิดมาก งั้น5 วันนี้ก็ขอฝากพ่อด้วยนะ อ่ะ จริงสิ คุณหมอที่พูดถึงเมื่อวานน่ะ ไปทักทายเขาด้วยนะ พอออกจากบ้านไปก็เดินตรงไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ ก็จะเห็นคลินิก อิจิคิ คุณหมอเขาอยู่ที่นั่นแหละ ได้ครับ อย่าไปสายล่ะ แล้วก็อย่าลืมซื้อแล้วก็อย่าลืมขนมด้วยนะ ขนม <laughs> แล้วก็ทำไมภาคตัวละครหญิงมันเยอะจังวะ นี่โฮตารุ แม่จะไม่อยู่บ้าน5 วันนะ แล้วก็ก่อนที่แม่ จะไปมีอะไรอยากถามไหม อ่ะ ก็ไม่มีนะครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ เออ งั้นเหรอ อ๋อ เปล่าไม่มีอะไรหรอก งั้นแม่ไปแล้วนะ แล้ว ก็ ถึงจะปิดเทอมฤดูใบไม้ผลิก็อย่าเอาแต่เล่น อ่านหนังสือด้วย เออ ไปสักที เจ็บคอ <coughs> เมื่อ7 ปีก่อน พ่อและแม่ผม ในตอนนี้ รับเลี้ยงฉันเอาไว้ ฉันไม่มีความทรงจำในช่วงก่อนหน้านั้นเลย ฉันเคยถามพ่อแม่ครั้งหนึ่งว่า เมื่อก่อนฉันทำอะไรอยู่ที่ไหน แม่บอกฉันมาแค่2 เรื่อง ฉันเคยอยู่ที่เมืองนี้ และเราเจอกันที่โรงพยาบาลเมืองนี้ แต่ พอแม่ทำท่าไม่อยากตอบ ก็เลยไม่กล้าถามอะไรไปมากกว่านั้น แต่ก็มีบางครั้ง ที่จำได้แค่เรื่องสัญญาได้อยู่เรื่องเดียว เด็กผู้หญิง อ่ะ อ้าว สรุปเป็นเด็กผู้หญิงเหรอ เด็กผู้หญิงที่ไม่เคยเห็นหน้าและไม่รู้จักชื่อ เมื่อวันที่ 29 มีนาคม อีก4 วันจะถึงวันให้สัญญา เมื่อ7 ปีที่แล้ว ยังไงฉันก็อยากจะไปที่ที่สัญญากันเอาไว้ เพราะรู้สึกว่า อาจจะนึกเรื่องสำคัญบางอย่างออกก็ได้ ใช่แล้ว เพื่อที่จะตามหาความทรงจำที่หายไป เฉินเลยมาที่เมืองนี้ 7 year for now เอาละฮะ ท่านผู้ชมครับ ก็จบไปแล้วนะฮะ กับ เกมนี้นะครับ ถึงจะพูดไปแบบนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอยู่ดีอะ แล้วยิ่งกว่า ก็ต้องอยู่กับพ่อ2 คนตลอด5 วันเลยเหรอเนี่ย ฮะ หมายความว่าไงอะ อ่ะ แล้วพ่ออยู่ไหนอะ พ่ออยู่ชั้น2เหรอ อ่ะ What? เดี๋ยว บ้านทำไมมันแปลกๆวะเนี่ย ทางนี้ไปได้ไหม เราสนอะไรได้บ้าง ไม่ได้เลยเหรอ เกมบังคับว่าทำไมบังคับขนาดนั้นน่ะ ฮารุโตะฟูที่นี่เป็นเมืองที่ฉันเกิดเหรอเนี่ย เอาละเริ่มจากที่โรงพยาบาลก่อนดีไหมนะ จริงด้วยต้องไปที่ที่แม่บอกก่อน ไป let's go อ่ะ มันเอาไม่มีรถเลยอันนี้คือทางเดินเหรอเอาแล้วทำไมทางเดินมีหลุม <laughs> เอาแบบโอเคแบบมีแค่นี้ ใครอ่ะคนเดินถนน จะทำยังไงถึงจะเข้าไปในพื้นที่ว่างได้นะ ปีนไง ปีนน่ะเดี๋ยวผมปีนให้ดูไหม เอาปีนไม่ได้เหรอเกมนี้ไม่มีปีน อ่ะอันนี้เขาเดินเองนะอันนี้เขาเดินเองไม่ใช่ผมเดินแล้วนะ ตรงนี้น่ะเหรอถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นคนรู้จักพ่อแม่เข้าไปเลยได้ใช่ไหมเนี่ย ไม่เราจะซนก่อน คนเดินถนน วันนี้วันจันทร์งั้นเหรอ จะไปรู้ไหมล่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย มันดูได้ไหมวันนี้วันอะไรเนี่ย อ่ะมี save เกมมีออกจากเกมมีโหลด save หมายความว่า โซแสดงว่า เราเข้าเรื่องก็ได้ปะ คือผม โซรากิฮารุโตะครับ คือพ่อแม่ผมบอกว่าให้มาพบคุณหมอนะครับ โซรากิฮารุโตะงั้นเหรอ ฮารุโตะคุงเองเหรอคุณหมอเราอยู่ในห้องแล้วล่ะเชิญเลย ประชาสัมพันธ์ทำไมหัวมันเหมือนงูอะ <laughs> หัวตัวละครเหมือนกับมีงูแลบลิ้นนะ <laughs> ไม่นะเราเข้าไปทางไหนเนี่ยเดินเข้าทางนี้เหรอ อ่ะ จิอิคิ <coughs> ไงฮารุโตะคุงสินะ เดินทางมาไกลคงเหนื่อยละสิ ฉันชื่อ อิคิจินะยินดีได้รู้จัก คือยินดีได้รู้จักครับ อันนี้เป็นขนมจากบ้านของพ่อแม่ผมครับ โอ้ขอบคุณมากนะที่อุตส่าห์มาให้นะ อ่ะเราไปวางเนี่ยนะ เออ อ้าว <coughs> พากเสียงผิด อาจารย์ฮิคิจิเป็นอะไรกับพ่อแม่ผมงั้นเหรอครับ สมัยก่อนก่อนนะ อะไร นี่ฮารุโตะคุงเราไม่ได้เจอกันครั้งแรกหรอกนะเมื่อหลายปีก่อนเราก็เคยเจอกันน่ะ เอ๊ะจริงเหรอครับ คือจริงๆแล้วผมจำเรื่องสมัยก่อนไม่ค่อยได้นะครับเมื่อก่อนผมเป็นยังไงงั้นเหรอครับ จำไม่ได้งั้นเหรอ ครับจะเรียกว่าสูญเสียความทรงจำก็ งั้นเหรอ ก็เป็นเด็กที่ร่าเริงมากเลยนะ เมื่อก่อนฉันทำงานที่โรงพยาบาลตรงนั้นน่ะแล้วเราก็เจอกันที่นั่น ที่โรงพยาบาลงั้นเหรอครับ ทำไมผมถึงอยู่โรงพยาบาลล่ะครับหรือว่าผมป่วยเป็นอะไร
ยังไงดีล่ะ ฉันก็จำอะไรไม่ค่อยได้หรอกนะ งั้นเหรอครับ ขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมากครับ ขนมก็เอามาให้แล้ว งั้นผมไปก่อนนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวสิ ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว ยังไงก็อยู่ช่วงเวลาตรวจด้วย มาตรวจสุขภาพหน่อยไหม ฉันไม่คิดเงินหรอก
เรื่องนั้นไม่เป็นไรหรอกครับ ไข้ก็ไม่ได้มี ไม่ได้รู้สึกสบายด้วย อ่ะ ไม่รู้สึกไม่สบาย ไม่รู้สึกสบายแล้วพูดเร็วนะ
แน่นอนว่าร่างกายเธอน่ะดีอยู่แล้ว แต่ยังไงเมื่อวานก็เพิ่งจะมาถึงอาจจะเหนื่อยก็ได้นะ ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ คุยกับฉันได้ทุกเรื่องเลยนะ
งั้นเหรอครับ เมื่ออาทิตย์ก่อน นิ้วซ้นก็หายดีแล้ว อ่ะ จริงสิ รู้สึกร้อนในนิดๆนะครับ
ร้อนในงั้นเหรอ ไหนลองอ้าปากดูสิ โอเค ขอบคุณ คงเจ็บคอสินะ
อ่ะ ทำไมต้องขอบคุณด้วยวะเนี่ย
จริงสิ มียาตัวนั้นอยู่พอดี รอเดี๋ยวนะ
พาคนแก่นี่ก็เจ็บคอเนี่ย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ฉันให้ยาเธอน่ะเป็นความลับนะ เพราะมันอาจจะเป็นเรื่องยุ่งยากขึ้นมา
อ่ะ ยุ่งยากยังไงล่ะครับ
ถ้ารุนแรงสุดๆ ฉันก็อาจจะถูกจับได้นะ
เอ๊ะ แล้วจะดีเหรอครับเนี่ย
ฮ่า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 เรื่องโดนจับนะฉันล้อเล่น หมอที่ตรวจโรคให้ คนรู้จักก็มีถมไป แต่ฉันไม่มีเพื่อน ครั้งนี้เลยเป็นครั้งแรก ที่ตรวจให้คนรู้จัก ฮ่าฮ่าฮ่า
<coughs> เจ็บคอ
ฮ่าฮ่า ขอโทษนะ ฉันพูดเล่นไม่ค่อยเก่งนะ แต่ยังไงก็บอกคนอื่นไม่ได้อยู่ดี เอาเป็นว่าเรื่องที่ฉันให้ยาเธอเก็บไว้เป็นความลับแล้วกัน เอานี่ยาแก้ร้อนในกินซะสิ
ยาแก้ร้อนในเหรอวะ อึก อ้าว ทำไมกินง่ายจัง ยากลิ่นแรงจังเลยนะครับ
ยานั้นมีกลิ่นนิดนึงนะ
พูดถึงกลิ่นแล้ว พักนี้รู้สึก ติดกำยานเหมือนกัน ติดกำยาน ติดกำยานคืออะไรวะ อ้าว อ่ะ อ้าว เดี๋ยว ภาพผิดเหรอเนี่ยกรรม อ๋อ ครับ
อันนี้น่ะ เป็นยังไง หอมใช่ไหมล่ะ
จริงด้วยครับ รู้สึกกลิ่นนี้มันทำให้นึกถึง ทำไมรู้สึกง่วงจัง
เป็นไรหรือเปล่า หรือเดินทางไกลมากเลยเหนื่อย แอะ
แคมเปญที่1 จุดเริ่มต้นของเรื่องราว N อ่ะ จบแล้วล่ะ ก็ เอาเป็นว่า เรา save เกมก่อน โอเค ผมก็มาเล่นให้พอหอมปากหอมคอตรงนี้เนอะยังไงก็จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงก็ เจ็บคอ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามีคนเข้ามาดูเพิ่มผมก็จะพยายามที่จะ นะครับ อ่ะ เจอกัน